เราจะมั่นใจเรื่องของโครงสร้างรถยนต์ได้ยังไง ฟังจากผม หรือฟังจากเพื่อนโละทิ้งทั้งหมด เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เวลาดูรถนะ โอเค เชื่อใจตัวเองอ่ะดีละนะครับ แต่สิ่งที่จะเชื่อใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวรับประกันโครงสร้างโดยมีรูปแบบเป็นเอกสาร แล้วก็ต้องลงในใบซื้อขายด้วย นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของการมั่นใจในเรื่องของโครงสร้าง เราเองเนี่ยอาจจะดูเป็นแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีบริษัทหนึ่งที่เขาสามารถที่จะดูเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาเรียกว่าบริษัท Inspection มีการตรวจสอบเรื่องของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างหลัก โครงสร้างที่ยึดด้วยน็อต เขาจะมีการตรวจสอบภายในด้วยสาร แถมคัสซี พวกนั้นนะครับ เขาจะมีการดูเช็คตรวจสอบแล้วก็ออกเป็นใบ inspection อย่างที่ผมถือตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับ เอกสารตัวนี้สำคัญมาก สำคัญยังไงคือ หนึ่ง เราไม่ต้องดูรถเป็น เราสามารถมั่นใจในเอกสาร เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเลย ทางร้านนะครับ มีรับประกันเรื่องของโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดเลยว่าหากคุณพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำในกรณีแบบนี้นะครับ รถคันนั้นเราซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรถคันนั้นคุณพี่ไม่ต้องผ่อนอีกเลย เพราะว่าทางร้านปิดจบให้เลย นี่คือมาตรฐานของร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ใบพวกนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มาดูครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งคัน อย่างเช่น Fortuner คันด้านหลังของผมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด แต่เราเชื่อมั่นเชื่อใจในเรื่องของมาตรฐาน เพราะฉะนั้นต้องทำมาตรฐานให้ทุกคนได้ดู มาดูครับ คันนี้นะครับว่าด้วยโครงสร้าง ห้า ดาว ภายนอก ห้า ดาว ภายใน ห้า ดาว ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของทางบริษัท Inspection นะครับ ที่ทางธนาคารยอมรับ และร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ยอมรับ คันนี้เครื่องยนต์สภาพดีนะครับ มีการตรวจสอบหมดแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็หน้าถัดมาครับ ก็เรื่องของตัวโครงสร้างหลัก แล้วก็โครงสร้างที่ยึดด้วยน็อต เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับ มีหมายเหตุหมดทุกอย่าง ณ ตอนนี้นะครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ดูก่อนตัดสินใจ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจ เพราะว่ารถคุณพี่เป็นคนใช้ ผมเป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นถูกใจมั่นใจ แล้วค่อยมาจัดจองกันเป็นเจ้าของ